สวนทุเรียนนะครับ ติดถนนลาดยาง รูปแปลงสวยมากครับท่านผู้ชมครับ 8 ไร่ 3 งาน 9 ตารางวา นี่ถนนหน้าแปลงนะครับ พร้อมด้วยโกดังเก็บของนะครับ เมื่อก่อนเป็นเล้าไก่นะครับ สวนทุเรียนกับขี้ไก่นี่ ก็ถูกจริตกันมากนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ สามารถอยู่ได้เลยนะครับ สะอาดมากครับ นี่ครับ อย่างสวยเลยครับ ตอนนี้ไว้เก็บเครื่องไม้เครื่องมืออย่างเดียวนะครับ กั้นเป็น บ้านได้เลยนะครับ ทุกอย่างโครงสร้างนะครับ ของดีเลยครับ นี่ครับ 8 ไร่ 3 งานก็เกือบเกือบ 9 ไร่นะครับ ขาย 9,500,000 บาท ถนนหน้ากว้างนะครับ ยาวๆเลยครับ มีทุเรียน 1 ปีกว่าประมาณ 200 ต้น นี่ครับ มีสระน้ำให้พร้อมนะครับ ไฟฟ้าประปาพร้อม นี่รูปแปลงครับ สี่เหลี่ยมสวยๆนะครับ เพื่อนบ้านเยอะนะครับ นี่ครับ ถนนเข้าออกสะดวกมากครับท่านผู้ชมครับ ใกล้ถนนบ้านบึงแกลงนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับท่านผู้ชมครับ สนใจนะครับ นี่ครับ ก็เกือบเกือบ 9 ไร่นะครับ 8 ไร่ 3 งาน 9 ตารางวานะครับ ต่อรองราคากันได้นะครับ นี่ครับโรงเรือนนะครับ สวยงามครับฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม